สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับ4ฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่3นะครับกุมภาพันธ์ 2566 นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับมาแค่รอบเดียวเองสายรูดนะครับ มาแค่สายรูดเนาะมา2รอบสายรูดนะครับ มา2รอบเฉพาะกิจกับ VIP นะครับส่วนสายเจาะไม่มานะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เฉพาะกิจนะครับผมให้0กับ4นะครับผลที่ออก55701ของเราใครรูดที่0นะครับเข้าไปที่01สายเจาะไม่มีนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษให้9กับ5นะครับผลที่ออก81827นะครับรอบนี้หลุดไป นะครับผม ส่วนฮานอยปกตินะครับให้1กับ8นะครับผลที่ออก17476นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับผม ส่วนฮานอย VIP ให้0กับ6ผลที่ออกนะครับ520กับ96นะครับก็มาทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับใครรูดที่6เข้าไปที่96นะครับหรือใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่20นะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมมาแค่สายรูดรอบเดียวสองรอบนะครับเนาะสายเจาะไม่มาเลยนะครับเกือบหลุดนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ผมท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม วันนี้ฮานอย4ฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจ นะครับผมได้เลข3แล้วก็เลข9นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข9 94 96 97 34 36 37นะครับ3ตัว394นะครับผม นี่เลยครับ ส่วนนะครับผมฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับผมได้เลข3กับเลข1นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข3นะครับ10 14 17 30 34แล้วก็37นะครับ3ตัวผมให้ไปที่3 1 0นะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับ ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆ วันนี้ต้องขอโทษที่ลงแนวทางช้าด้วยนะครับ อย่างที่บอกผมติดธุระนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษจริงๆนะครับ กว่าจะโหลดเสร็จนี่นานมากเลยนะครับพี่ๆเน็ตก็ช้านะครับที่ทำงานเนาะ อีกหน้านะครับผมจะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับพี่ๆผมได้เลข 4 แล้วก็เลข 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 71 78 79 41 48 49 นะครับผม 3 ตัวนะครับ 4 7 8 นะครับผม นะครับฮานอยปกตินะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับเมื่อวานนี้มาสายรูดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้มาสายรูดเนาะ ฮานอย VIP นะครับผมได้ เลข 9 กับเลข 5 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 5 50 52 56 90 92 95 3 ตัว 950 นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆท่านนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับมาแบบเด้งๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ